สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนมนะคะ ในช่อง ซีแนมสองสี่ห้า วันนี้เป็น random ค่ะทุกคนเนาะ ก็กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขามองความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้างเนาะ มองความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ คนคนนี้ เออ ในสายตาเขาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูแบบเป็นอย่างไรดูแบบ ไปต่อได้ไหม ไปหรือว่ามันดีมันไม่ดีมันยังไงเนาะ อืม ในสายตาเขาเนี่ยเขามองความสัมพันธ์ของคุณและเขาอย่างไร เขามองอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณและเขา เป็นยังไงบ้างนะ มันได้ไหมเนี่ยหกใบน่าจะได้อยู่เนาะ เขามองยังไง อ่ะ มันออกมาก็ เขาอยากออกก็ ให้ออกเลยนะคะ ออกมาแบบ เยอะมากเลย คือแบบเป็นอารมณ์แบบติดติดมา เออมือมาก็จะบอกว่า ไอ้นี่ไปเลยนะ เปิดก่อนนะ หกใบวันนี้จะใช้ไพ่ อ่า ไพ่อะไรนะ ลืม <laughs> ลืมละชื่อสำรับอะไรนะ ไพ่นี้นะคะ เออ เดี๋ยวไว้ค่อยดูกันนะ เปิดไพ่ก่อนละกันเนาะ <laughs> อ่า โอเค โอเค อืม แบบนี้นะคะ โอเค เขามองความสัมพันธ์นี้ ของคุณและเขาอย่างไรบ้าง เขามองว่าความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆอ่ะ คือ ก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะไปทางไหนต่อ เนาะ มองว่าเหมือนตอนนี้เขาเองก็ค่อนข้างที่จะบอกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยเออมันจะลงเอยแบบกันด้วยดีไหมอะไรไหม หรือมันจะดูแบบ โอเคไหมในอนาคต แต่เขารู้สึกว่าทุกวันนี้ คือไม่อยากที่จะเสียคุณไป นะคะ มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแบบว่ามันเป็นอะไรที่สามารถสร้างกำลังใจ สร้างพลังใจ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากแบบใช้ชีวิตในแต่ละวัน หรือเขารู้สึกว่าเออเขาแบบ หรือเออก่อนหน้านี้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ก่อนหน้าที่จะไม่มีคุณอะ เหมือนเขารู้สึกว่า เขาไม่รู้ว่าชีวิตเขาต้องไปทางไหน เขาต้องทำเพื่อใคร เขาต้องทำเพื่ออะไร หรือว่า เขาจะต้องมีเป้าหมายอะไร คือแบบอาจจะเป็นอารมณ์แบบว่า อืม ใช้ชีวิตไปวันๆน่ะ เออ เพื่อตัวเอง แต่พอมีคุณปุ๊บ มันทำให้เขารู้ว่า เขาต้อง มีชีวิตเพื่อคุณนะ หรือว่าเขาต้องแบบเป็นคนที่ดีขึ้นนะเพื่อคุณ อืม คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพละกำลังในการที่แบบว่าอยากจะใช้ชีวิตนะคะ หรือว่ามี passion ในการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนาะ แล้วเขารู้สึกว่าต่อให้ทำยังไงนะ เขาก็ไม่สามารถที่จะสูญเสียความสัมพันธ์เนี่ยไปได้ อืม นะคะ ไม่ต้องการนะ เขามองว่าการที่เราอยู่ด้วยกันน่ะเป็นอะไรที่ดีแล้ว การที่มีกันและกัน การที่บอกว่า ได้พูดได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเลยมองว่าถ้าจะให้ปล่อยไปอ่ะไม่มีทาง เนาะ เขามองว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะถึงแม้เออมันอาจจะมีบ้างนะที่แบบว่าทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่เขาก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังแบบ ก็ยังอยากไปต่ออยู่ดีเนาะ รวมถึงเขาเองอะ อาจจะไอ้นี่ก็ได้นะ อาจจะมีโอกาสในการที่จะเลือกคนใหม่ๆ ที่จะมีคนใหม่ๆ แต่ก็ ไม่เอานะ ไม่อยากมีใครแล้ว เหมือนเขารู้สึกว่า เขาอยากมีคุณเนี่ยแหละ อยากได้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณเป็นอะไรที่แบบมันสบายใจ มันมีความสุขเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่ใช่แล้วว่าสำหรับเขา อืม แล้วคุณเองอะ อาจจะเคยอยู่กับเขาอะในช่วงเวลาที่เขายากลำบากมาก่อน อะไรมาก่อนนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกรักคุณมาก หรือว่าคุณและเขาอะเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากร่วมกันมาแล้ว อืม อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาร่วมกันมาแบบ เยอะแยะก่อนหน้านี้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ต้องการคนอื่นอะ เออ เนาะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วมัน happy happy ทุกอย่าง แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ รวมถึงเขาเองเขาก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีตังค์เยอะขึ้นก็ได้นะ หรือรวยขึ้นมีฐานะมากขึ้น อะไรมากขึ้น เหมือนอาจจะมาส่งเสริมในเรื่องของ การเงินการทองกันด้วยอะไรกันด้วยนะคะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาคิดว่าคุณน่ะ ไม่มีทางที่จะเอาเปรียบเขาแน่นอนในความสัมพันธ์นี้ คือยังไงยังไงนะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนดีอ่ะ เออ เป็นคนดีคนเก่ง แล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะจะต้องทำอะไรที่มันแฟร์ๆ ทำอะไรที่มันแบบยุติธรรมให้กับเขา เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ แบบอยากที่จะอยู่กับคุณเนาะ เพราะเหมือนเขารู้สึกว่า มันสบายใจอ่ะ มันสามารถแบบมั่นใจได้ว่าอยู่กับคุณแล้วอ่ะ คุณไม่มีทางที่จะทำอะไรไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่มีทางหักหลัง ไม่มีทางแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบยิ่งรู้สึกแบบว่ามีความสุข แล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ พูดคำไหนคำนั้นด้วยนะ คือไม่โกหกอะ พูดเราต้องทำได้ พูดเราก็คือแบบจะทำจริงๆ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็จะแบบไม่รับปากเนาะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะ คุณเองก็มีมาตรฐานสูงนะ จริงๆแล้วอะ เขารู้นะ ว่าคุณเองอะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า เออ แต่ถ้าสมมติว่าจะไปกับคุณน่ะ ก็ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย หรือเขาก็มองคุณในจุดที่แบบดีมากๆ จนรู้สึกว่า เฮ้ย เขาได้คนที่ดีมากๆมาครอบครอง อืม คนคนนี้อาจจะเคยขอพรด้วยนะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเออแบบอยากให้เจอคนที่ใช่ คนที่ดี คนที่แบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเจอคุณ แล้วเขาก็มองคุณแบบเลอค่ามากๆ อะไรมากๆ จนทำให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย เขาก็จะต้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อกันได้ อะไรต่อกันได้เนาะ แล้วถ้าคุณน่ะคาดหวังว่าเอออยากให้เขาแบบว่า เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ดีขึ้น เขาก็มองว่าต่อให้มันจะยากแค่ไหน เขาก็จะต้องทำให้ได้ เพราะว่าเขาอยากได้คุณนะ เขารู้สึกเนี่ยอยากจับจอง อยากเป็นเจ้าของ เห็นปะ มีแหวน มีอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย เออ เนาะ รู้สึกว่าเฮ้ย ยังไงยังไงนะ ก็เนี่ย ต้องคนนี้แหละ อยากอยู่กับคนนี้แหละ อยากแต่งงานเนี่ย อยากอยู่ด้วยกัน เป็นอารมณ์แบบว่า คือจะไม่ยอมทิ้งคุณไปไหนแน่นอนเนาะ อืม เนี่ย เขารู้สึกว่า คือแค่เนี้ย ก็คือดีที่สุดแล้วสำหรับเขา ไม่ต้องการใครแล้วนะ เหมือนคนคนนี้เป็นอารมณ์แบบว่า ไม่เอาแล้ว เรื่องความรัก คือแบบไม่มองใครแล้วอะ คนนี้แหละที่จะต้องอยู่ด้วยคนนี้แหละที่ เขาอยากให้อยู่กับเขานะคะ และอยากให้เป็นคุณ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วอะ ในมิติของคนเราอะ ในมิติในชีวิตของคนเราอาจจะมีทั้งการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ นู่นนี่นั่น แล้วเขารู้สึกว่าในเรื่องของมิติของความรักอะ เขาอยากให้เป็นคุณแล้วอะ อยากเป็นคุณแล้วก็ให้เป็นคุณเท่านั้น นะคะ อืม อุ๊ย โทษทีนะ สั่นเลยอะ ยังไงต่อ <laughs> เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง เขามองว่าคุณคือคู่และคนที่ใช่เนี่ย คุณคือคู่ทางจิตวิญญาณด้วยนะ soul contract เนี่ย คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าบางครั้งอะเหมือนเราก็สื่อสารกันได้ทางจิตอะ บางครั้งคุณก็อาจจะรับรู้ถึงความรู้สึกเขาได้ เพราะว่าอาจจะแบบเขาอาจจะเคยรู้สึกว่าเอออยากให้คุณทำนู่นนี่นั่นให้เขาแล้วอยู่ดีๆคุณก็ทำให้ โดยที่เขาไม่ต้องพูด นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า ความรู้สึกของเรามันค่อนข้างลึกซึ้ง นี่แล้วเขาก็รู้สึกว่า ถ้าคุณหายไปเนี่ย ถ้าคุณไม่อยู่เขาก็คงคิดถึงนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า โอ๊ย ยังไงยังไงเนี่ยเขาไม่มีทางลืมคุณได้แน่นอน นะคะ ไม่มีทาง นี่เขาเชื่อว่าคุณเป็นเนี่ย พรหมลิขิตของเขาแล้วเห็นปะ Destiny เธอเป็นพรหมลิขิตของฉันนะ เออ เนาะ ไม่มีใครมาแทนที่เธอได้แล้วแหละ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอะจะต้องดูแล take care คุณนะคะ คนคนนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากดูแล อืม นะคะ ต่อให้คุณจะเป็นยังไง หรือคุณจะอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เขาอยากดูแลเนี่ย อยากแบบแต่งงานมีลูกจริงๆนะเนี่ย อยากดูแล อยากรับผิดชอบคุณน่ะ เออ นี่ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเข้ามาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเขามีความสงบทางใจเห็นปะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่คิดในแง่ลบนะคะ หรือมีความคิดลบๆมาก่อนอะไรมาก่อน แต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะทำให้เขามีความสุขเวลาอยู่ด้วย หรือคุณเข้ามาเปลี่ยนอารมณ์ภายในของเขาทำให้เขารู้สึกสบายใจมีความสุขแฮปปี้นะคะ เนี่ย เห็นปะ เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเริ่มต้นใหม่หรือชีวิตเขาอะได้ ได้เป็นอะไรที่แบบ ได้มีอะไรดีที่มันดีๆเกิดขึ้นใหม่อะก็เพราะคุณ อืม เหมือนคุณทำให้เขารู้จักโลกใหม่ รู้จักอะไรใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะ เออ เนาะ ไม่รู้ว่าคุณไปดึงอะไรมาใหม่ๆ ให้เขาได้เรียนรู้นะคะ นี่แล้วเขาก็รู้สึกชอบในการพูดคุยกับคุณด้วยนะ ชอบมากๆเลย แสดงว่าคุณต้องเป็นคนน่ารักเนาะ แบบคุยด้วยแล้วอารมณ์ดีเฮฮาน่ารักนะคะ เขาก็ชอบเนาะ ชอบ irreplaceable นี่ไง ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ เขามองแบบนั้น ไม่มีแล้วจริงๆ คุณมีคนเดียวในโลก แล้วก็มีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นแบบนี้นะคะ ใครก็แทนคุณไม่ได้นะ โอ้ นี่ เนี่ย แล้วเขารู้สึกว่า อืม มันเหมือนกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน หรือเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วที่ชีวิตเขาอะ มันจะต้องมีคุณ โอ้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เรื่อง เอ่อ ชีวิตที่เขาต้องมีคุณเนี่ย มันมีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนไป คือเปลี่ยนไปในที่นี้หมายถึงว่า อยู่ดีๆคุณหายไป อยู่ดีไม่มีคุณในชีวิตอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้คุณน่ะอยู่ตรงเนี้ยตลอดนะคะ กับเขาข้างๆเขาตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะ อืม damage เขาเองอะรู้สึกว่าไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากมีปัญหา เขาก็รู้นะว่า เออ เราก็เคยทะเลาะกัน หรือว่าเคยมีปัญหา แล้วก็ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกันมาก่อนนั่นแหละนะคะ แล้วเขาก็ คุณและเขาไม่รู้นะว่าเคยห่างกันมาก่อนไหม หรืออะไรกันมาก่อนหรือเปล่าเนาะ เขารู้สึกว่าตอนห่างกันน่ะ ก็รู้สึกได้เลยนะว่าแบบ เฮ้ย มันเศร้าเสียใจมาก มันไม่มีความสุขมาก เพราะฉะนั้นนะ ก็ไม่อยากจะห่างกันแล้ว แล้วเขาก็รู้นะว่าตอนห่างกันคุณเองก็น่าจะต้องเสียใจมากเหมือนกัน ที่ต้องห่างเนาะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเราสองคนน่ะ ไปไหนจากกันไม่ได้หรอก เออ เราต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละนะคะ เป็นความคิดของเขานะ อืม <laughs> เอามาดูกันสิ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้บ้าง Take a break from your own thoughts เขาบอกว่า ให้คุณหยุดคิดก่อนนะ ตอนนี้คุณอาจจะมีอะไรแบบตีกันในหัวไปแบบเยอะแยะมากมาย หรือว่าสับสนนะคะ ในเรื่องของเขาเขาบอก ให้หยุดพักก่อน ไปหาอะไรทำให้มันแฮปปี้มีความสุขสนุกสนานก่อน นะคะ เนาะพักบ้างพักบ้างนะคะ Just let it go เนี่ย ปล่อยมันไปเห็นปะแค่ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปเถอะไม่ต้องคิดมาก อืม แล้วก็แค่เชื่อว่าเออเดี๋ยว มันก็เป็นของมันไปเองแหละ ความสัมพันธ์ เดี๋ยวมันก็ดีของมันเองนะคะ You did all your best เขาบอกว่าคุณน่ะทำทุกอย่างที่ดีที่สุดแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันทำดีแล้วหรือยังนะในความสัมพันธ์นี้ หรือฉันต้องทำอะไรเพิ่มไหม ฉันต้องปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ไหม แต่เขาบอกว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว You did all your best นะคะ Nothing you can do right now นี่เห็นปะ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องทำแล้วตอนเนี้ย หรือว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของแบบ เออเขาเรียกอะไรอะให้ให้มันพาไปแล้วกัน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เอ่อโชคชะตาพาไปนะ It's not worth it หมายความว่า มัน ไม่คุ้มค่ากันหรอก คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ หรือว่าฉันต้อง ทำอย่างนั้นอย่างนี้ หรือคุณจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ คือหรือว่าคุณอยากจะแลกอะไรสักอย่างกับในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า หรืออะไรสักอย่าง เขาบอกว่ามันไม่คุ้มค่านะคะ ไม่คุ้มค่ากัน เพราะฉะนั้นก็อย่าทำเนาะ ตอนนี้นิ่งๆเฉยๆไปก่อนนะ ไปเรื่อยๆก่อน It's coming very soon เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เมื่อไหร่ละความสัมพันธ์มันจะดี หรือว่ามันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเร็วๆนี้ไหม เขาก็บอกว่า เร็วๆนี้แหละ นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เนี่ย it's coming very soon All we have is now เขาบอกว่าตอนเนี้ยอาจจะไม่ต้องไปนึกถึงทั้งอดีตแล้วก็อนาคตที่ยังไม่เกิดนะคะ ให้โฟกัสที่ปัจจุบันว่า เออ ตอนนี้ความสัมพันธ์มันแฮปปี้ไหม มันแฮปปี้มันดีก็อ่ะโอเค ก็ดีไป ก็ยังไม่ต้องไปกังวลใจหรือไม่ต้องไปคิดมากอะไรนะคะ เนาะ ความสัมพันธ์มันต้องเป็นอะไรที่แบบบางทีเราต้องแบบ ปล่อยวางกับมัน แล้วก็ไปแบบชิลๆกับมันบ้างนะ นะคะ เพราะถ้าเครียดกับมันเกินไปอ่ะ มันก็จะไม่มีความสุขนะคะ อืม It's not for you เขาบอกว่า บางอย่างมันก็ไม่ใช่สำหรับคุณนะ ถ้าเกิดว่าสมมตินะ เขาเข้ามาแล้วไม่ดีจริง เขาเข้ามาไม่โอเคจริง เขาเข้ามาแล้วแบบว่า หรือเขาอยู่กับคุณแล้วแบบบางทีอ่ะ เขาทำอะไรที่ไม่โอเคอะไรเงี้ย คุณก็สามารถที่จะบอกได้ว่า เออ แบบเนี้ยฉันไม่โอเคนะ ฉันไม่เอา ฉันไม่อยากให้เธอทำแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ได้ นะคะ อืม Timing is none of your business เนี่ย มาอีกแล้วนะคะแสดงว่าคุณอาจจะใจร้อนหรือแบบเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะอย่างนั้นเมื่อไหร่เขาจะอย่างนี้ หรือว่า commitment เหมือนกันเนาะบางทีเมื่อกี้เอ่อมันมีรูปของแหวนอยู่เนาะอาจจะแบบเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาจะมาจริงจังชัดเจนในกรณีที่ยังไม่ชัดเจนเขาก็บอกว่าไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวถ้ามันดีอะมันดีเอง แต่ถ้ามันมามันมาเอง ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะเนาะอ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย